สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องวันหวัง Channel คือเก่าครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับผมก็จะพามาเบิงผักหวานป่านะครับ ที่ปลูกไว้นะครับแล้วก็จะมาพามาเบิงนะครับ ว่าผักหวานป่า เป็นกาฝากอีหลีบ่นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ต้นที่สมบูรณ์ต้นหนึ่งนะครับผมอยู่หน้าบ้าน ดูต้นนี้ครับผมต้นนี้ปลูกจากเมล็ดนะครับผม ก็กำลังเจริญเติบโตในปีนี้นะครับ สองกิ่งนี้เกิดจากการโน้มกิ่งนะครับเพื่อให้มีกิ่งไว้เก็บยอดนะครับผมแล้วก็กิ่งนี้ผมจะปล่อยให้สูงต่อไปครับก็มีกิ่งขึ้นมาสามกิ่ง ก็จะเอาไว้เก็บยอดนะครับ ต้นนี้ก็เช่นกันครับ ปลูกพร้อมกันนะครับแต่ความเจริญเติบโตจะต่างกันต้นนี้ปลูก อยู่ต้นตะขบนะครับ ตะขบส่วนต้นนี้จะอยู่ต้นมะขามเทศครับสองต้น กิ่งนี้เป็นกิ่งตอนครับ ส่วนต้นนี้ปลูกกับต้นแคนะครับ ต้นแคผม ตัดแต่งกิ่งนะครับเพื่อที่จะเอาไว้เก็บยอดกะ เริ่มมียอด เล็กๆนะครับขึ้นมาแล้วนะครับผม ครับเริ่มแตกยอดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวตาม ไปเบิ่งผักหวานที่ ผมสังเกตเห็นนะครับว่าเป็นจั่งใดครับผม ครับต้นนี้ก็เป็นผักหวานป่าปีหกสามนะครับที่ผมปลูกแซมกับ ต้นตะขบนะครับแต่ว่าเขาโดนน้ำน้ำฝนนะครับในช่วงหน้าฝนชะล้างนะครับ มาเบิ่งระบบรากของเขาครับผมตัวนี้ โชว์รากให้เห็นเลยนะครับนู่นครับ ต้นนี้จะมีรากแก้วแทงลงไปในดินอยู่นะครับนิดนึง แต่จะมีรากฝอยข้างบนครับผมมีรากฝอยข้างบน เอ่อเบิ่งต้นนี้กันก็ได้ครับ เบิ่งรากฝอยของเขานะครับติดกับ รากของต้นตะขบเลยนะครับผม ติดเลยนะครับนี่ กิ่งนี้จะสังเกตได้เห็นเห็นได้ชัดเลยนะครับ รากนี้จะเป็นรากของตะขบครับส่วนนี้จะเป็นรากของผักหวานป่าครับผม กิ่งข้างล่างก็เหมือนกันครับนี่ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ นี่ครับ จะเป็นปมติดกับรากตะขบเลยนะครับผม รากแขนงเกือบจะทุกกิ่งนะครับ เขาจะอาศัยเกาะกินอาหารกับต้นตะขบ สังเกตต้นนี้จะบ่ค่อยใหญ่เพราะว่านี่ครับไม้พี่เลี้ยง ผมตัดกิ่งลงเยอะนะครับ เขาก็เริ่มโทรมนะครับ ไม้พี่เลี้ยงเริ่มโทรม เหมือน เหมือนใกล้ตายนะครับ แล้วก็รากบริเวณนี้เริ่มแห้งนะครับผม ไปหาอาหารบ่ได้นะครับ เฮ็ดให้ผักหวานป่าตัวนี้ก็แคระนะครับ บ่โต ก็เบิ่งตัวนี้ข้างๆนะครับ นี่ครับ แคระไม่โตนะครับ ตัวนี้ปลูกแบบปล่อยไว้ศึกษาเลยนะครับผม ปล่อยให้เทวดาดูแลนะครับ ปลูกตามฤดูกาลไปนะครับ บ่ค่อยได้ดูแลอิหยังมากมายนะครับ ครับ โซนนี้ ครับ ต้นนี้ก็โอเคอยู่ครับ ต้นใหญ่ เริ่มใหญ่ขึ้นมา เพราะว่าพี่เลี้ยงก็ลำต้นสูงใหญ่แล้วนะครับผม นี่ครับ ตะขบ เป็นไม้พี่เลี้ยงร่มลำไรนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่นๆกันครับ ครับ มาเบิ่งโซนนี้นะครับ ซึ่งก็เห็นสังเกตเห็นต้นที่น้ำล้างรากเข้าไปแล้วนะครับ แต่มาเบิ่งต้นที่เขาบ่ค่อยเจริญเติบโตครับผม แคระไม่ค่อยโตนะครับ เพิ่งเอาพี่เลี้ยงมาเสริมนะครับ ต้นนี้ค่อนข้างจะห่างกับไม้พี่เลี้ยง เอ่อ พวกมะขามเทศแล้วก็ตะขบนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้เขาบ่ค่อยโตนะครับ นี่ครับ ปีหกสาม โน้มกิ่งไปหนึ่งรอบแล้วนะครับผม แต่ว่าโคนต้นเขาก็โอเคอยู่นะครับ พอใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแทงกิ่งกระโดงต่อไปครับผม แต่ก็จะบำรุงไม้พี่เลี้ยงก่อนนะครับผม เพื่อที่จะเอาไว้ให้เขาเกาะนะครับ หาอาหารต่อไปครับผมครับผม ส่วนโซนนี้นะครับ รากไม้พี่เลี้ยงนะครับ เริ่มหาอาหารได้ดีแล้วนะครับ ก็จะเริ่มเห็นผลนะครับผมนี่ครับ ปีหกสาม มาดูกิ่งนี้ครับ ต้นนี้ครับ ต้นนี้แทงกิ่งกระโดงขึ้นมาสามกิ่งเลยนะครับผม กิ่งกระโดงสามกิ่งเกิดจากการโน้มกิ่งนะครับ โน้มกิ่ง รอบนี้น่าจะโน้มกิ่งเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับผม เพราะว่าจะลองเก็บกิ่งกระโดงนะครับ ไว้ตอนกิ่งต่อไปครับผม นี่ครับ โน้มกิ่งไว้เพื่อเอาไว้เก็บยอดบริเวณด้านข้างนะครับ นี่ครับ พอแล้วนะครับต้นนี้ ได้ทรงที่ ใช้ได้แล้วนะครับสำหรับผมนะครับสำหรับ พี่น้องที่ปลูกมาก่อนนะครับก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับ ว่าควรจะ โน้มกิ่งต่อไปหรือว่าปล่อยให้เป็นกิ่งกระโดงนะครับ ครับ กิ่งกระโดงก็คือจะมีรากอ่ากิ่งฝอยออกด้านข้าง กิ่งแขนงออกด้านข้าง ครับ ครับดูต้นนี้ ต้นนี้นะครับ เป็นมะขามเทศนะครับ เป็นไม้พี่เลี้ยง ออกกระโดงหมดแล้ว นี่ครับต้นนี้กำลังสูงชะลูดขึ้นมาเลยครับ สูงถึงหน้าอกแล้วนะครับต้นนี้ กิ่งยังอ่อนๆอยู่เลยครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ก็โน้มกิ่งไปหลายรอบ ดูครับ ใบใหญ่เลยนะครับต้นนี้ ออกกิ่งกระโดงมาสองกิ่งครับต้นนี้ ก็จะปล่อยไว้นะครับ เพื่อเอาไว้ทดสอบไว้เก็บเมล็ดนะครับต่อไป ครับ ครับ ต้นนี้นะครับใส่ ลำไยนะครับ เป็นพี่เลี้ยง กะ กำลัง แทงยอดนะครับผม ต้นนี้เคยเก็บยอดกินแล้วนะครับ เก็บตั้งแต่ปีหกสองนะครับ ก็เริ่มเก็บยอดกินได้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เอากรณีศึกษานะครับ มาให้พี่น้องได้ รับชมนำกันนะครับ ถ้าพี่น้องนะครับที่เริ่มปลูกผักหวานป่าใหม่ๆนะครับ แนะนำให้ปลูก ไม้พี่เลี้ยงลงไปก่อนนะครับผม เพื่อที่ผักหวานป่านะครับ จะ ได้อาศัยนะครับรากจากไม้พี่เลี้ยงนะครับ แล้วก็ ร่มเงานะครับ เพื่อการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ ก็เอามาฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับ สวัสดีครับ